สวัสดีครับ ชาวตุลนะครับ ทุกท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์พิเศษนะครับ special เฉพาะเลย กับหัวข้อเรื่อง พยัคฆ์คืนถิ่น ราชามังกรหวนกลับสู่บัลลังก์โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่ชื่อก็เวอร์วังอลังการแล้ว <laughs> จริงๆก็คือ พระเสาร์ท่านจะยกย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองนั่นแหละครับยังราศีมังกรในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆไปอีกประมาณเกือบๆจะ 3 ปีเลยนะ อาจจะมีแอบพักองศาถอยหลังบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางเวลา แต่ว่าก็ยัง ไม่ถอยออกจากบ้านของตัวเองก็เอาเป็นว่าท่านจะอยู่เฝ้าบ้านแบบยาวๆไปถึงปี 2566 กันเลยนะครับ เป็นยังไง <laughs> อยู่ยาวอยู่ยาว แต่ถ้าจะให้พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยนะครับ หลายคนก็กลัวกันนะ ยิ่งด้วยแล้วเนี่ยลัคนาไหนหรือว่าราศีไหนเจอพระเสาร์ยกย้ายเข้าทับนะ หรือไม่ก็เล็งถึงหรือไม่ก็ส่งกำลังเอื้อมถึงมักจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือว่ามีเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายกายในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ พระเสาร์ก็คือความทุกข์ คือความหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยอึดอัด นะ พระเสาร์ก็คือความล่าช้าเนิ่นนานไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ <laughs> เป็นยังไงครับ อันนี้คือความหมายบางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะขนพองสยองเกล้ากันเลยทีเดียวนะ อย่าไปกลัวครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีแสงนะครับ หรือหากไม่มีสีขาวแล้วใยจะรู้ว่ามันมีสีดำนะครับ นี่ผมกำลังจะบอกว่าความหมายด้านดีๆของพระเสาร์ท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดาวคู่สัมพันธ์ หรือว่าดาวที่ส่งกำลังถึงณช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ว่าจะดึงเอากำลังด้านไหนของพระเสาร์ท่านออกมานะ แต่ว่าพระเสาร์โยกย้ายในครั้งนี้นะครับ มีพระราหูกับดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีกันเลย สำหรับชาวตุล นะครับ พระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 พระเสาร์ดาวพันธุท่านจะย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองยังราศีมังกร มีกำลังเป็นเกษตราธิบดีค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อชาวตุลมากเลยทีเดียวล่ะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ชาวตุลที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าคนในบ้านในครอบครัว ไม่ค่อยจะสามัคคีกันมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับ มีเรื่องต้องขัดแย้งกันอยู่เป็นเนืองๆนะครับ สร้างความอึดอัดจุกจิกใจให้กับชาวตุลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ความอึดอัดเหล่านี้นะครับหรือว่าความขัดแย้งเหล่านี้ที่มันมีอยู่เนี่ยจะเริ่มลดลงคลายตัวลงถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นๆประมาณ ตั้งแต่ธันวา63ไปจนถึงมีนา64นะครับ อาจจะมีตึงเครียดกันอยู่บ้าง กับสถานการณ์ในบ้านในครอบครัว หรือว่าชาวตุลบางท่านก็อาจจะไปเกิดขึ้นในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะจึงควรจะหลีกเลี่ยงทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะนำพาไปสู่หนทางแห่งความขัดแย้งกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับเราบุตรหลานบริวารของพวกท่านนั่นแหละ หรือว่าคู่สามีภรรยาก็ด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะเป็นจังหวะของ ดวงดาวทั้ง3แห่งตรีเทพใหญ่ท่านถึงกันนะครับ ส่วนมฤตยูเองก็ยังคงเล็งลักท่านอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากนะ กับปัญหาทางด้านการเงินปัญหาความรักสามเศร้าเราสามคน <laughs> จุกจิกลงตัวไม่ลงรอยกันในเรื่องของผัวเมียก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยทีเดียวล่ะครับเพราะว่าดวงดาวท่านเหนี่ยวนำนะครับหนุนนำส่งผลให้มันเกิดเรื่องขึ้นได้ง่ายมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งถกเถียงกันอยู่บ้างผมก็ยังมองว่าปลายทางของความขัดแย้งนั้น มันน่าจะตกลงกันได้อยู่นะ หรือว่าหาข้อยุติร่วมกันได้อยู่นะครับหลังจากมีนา64เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์จะคลายลงนะครับจะค่อยๆเย็นลงไปเองนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกครับ การที่พระเสาร์กลับเข้ามาเป็นเกษตรตาอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยนะท่านจะส่งผลทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของชาวตุลนั้นมันดูดีขึ้นมันมั่นคงขึ้นมันแข็งแรงขึ้น นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยล่ะครับ มีความรู้สึกมีความมุ่งมั่นที่อยากจะมีฐานะที่มันสูงขึ้นอยากจะสร้างฐานะให้กับตัวเอง นะครับตั้งแต่ธันวาคม63ไปเลยจนถึง นู่นแหละครับมีนาปี66เลยนะ หลายท่านเนี่ยวางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่นะครับบางท่านก็วางแผนที่จะซื้อรถ หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะอยากจะต่อเติมเพิ่มเสริมเติมแต่งนะครับในบางมุมบางส่วนให้มันดูดีขึ้นให้มันขยับขยายมากขึ้น ในเรื่องของการงานการเงินเองก็จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากเลยหลังประมาณมีนา64ไปแล้ว นะครับงานบางอย่างที่คุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะจบไปแล้วนะครับไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ ลองหยิบมันขึ้นมาพยายามใหม่อีกรอบสิครับ ดาวพันธุมาเกื้อหนุนแบบนี้ผมมองว่ามันน่าจะหวนกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอยู่นะ แถมน่าจะได้กำไรกินกันต่อเนื่องไปอีกในระยะแบบยาวๆกันไปเลย ชาวตุลภายในระยะเวลา 2-3 ปีต่อจากนี้โดยประมาณนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกคุณนั้นจะเริ่มค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆละ ใครที่ยังไม่มีหลักยึดในช่วงนี้ก็สามารถที่จะสร้างหลักปักฐานกันได้เลยทีเดียวนะครับ หากคุณตั้งใจจริงๆ จะมีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวล่ะครับ ลองเอาไปสังเกตดูนะครับ เกณฑ์การเดินทางหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยก็มีสูงมาก รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงแห่งการร้อนที่อยู่นะครับ อยู่ไม่ค่อยจะติดที่หรอกหลายคนก็อาจจะต้องยกย้ายไปที่ใหม่นะครับ ย้ายที่อยู่ หลายคนก็มีการเดินทางไปไปมามาไปไปกลับกลับนะครับ อยู่ไม่เป็นเวลา อยู่ไม่เป็นจุด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในชาวตุลค่อนข้างที่จะอึดอัดมาก กับสถานการณ์รอบๆตัว ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ช่วงตั้งแต่ธันวา 63 ไปถึงมีนา 64 นั้น อาจจะมี ฟีลแบบว่าเครียดๆอยู่บ้างนะ พอผ่านมีนา 64 ไปแล้วนั้น ชีวิตของพวกคุณชาวตุลค่อนข้างที่จะรีแลกซ์ลงมากขึ้นอยู่นะครับ รู้จักที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ของตัวเอง เปิดมุมมองของตัวเองนะครับ กล้าที่จะก้าวเดินออกไป กล้าที่จะ รับอะไรใหม่ๆนะครับ กล้าที่จะออกไปจาก safe zone ที่ตัวเองเป็นอยู่แล้ว นะครับ กล้าที่จะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมานั้นคุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็ชาวตุลหลายท่านเนี่ยจังหวะณตรงนี้นะครับ เป็นช่วง ออกเดินทางท่องเที่ยวหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ มองหาแหล่งทำรายได้ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ จะได้พบได้เจอกับสังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ จะรู้เรื่องในสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการงานและก็การเงินผมมองว่าเขาน่าจะปรับตัวดีขึ้นอยู่แล้วละ ส่วนประเด็นปากเสียงก็จะลดน้อยถอยลงไปอยู่ แต่ว่าครอบครัวไหนหรือว่าคู่ไหนที่มีประเด็นกันมาก่อนแล้วอยู่นั้นนะครับ ในเรื่องของมือที่3หรือว่าปัญหาความรักๆใคร่ๆความ ไม่ลงตัวกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ผมมองว่ามันก็อาจจะเงียบลงอยู่นะ แต่ว่ามันประเด็นมันก็ยังคงไม่หายไปไหนหรอก ยังคงเป็นฝุ่นที่คอยอยู่ใต้พรมหรือว่าเป็นคลื่นที่อยู่ใต้น้ำอยู่ ก็พยายามเพ่งเล็งไปที่การงานเป็นหลักนะครับ ปัญหาเก่าๆก็อย่าพยายามไปรื้อฟื้นหาฝอยหาตะเข็บมันค้นมันขึ้นมานะครับมันจะเป็นเรื่องเป็นราวปวดหัวเสียเปล่าๆ ความรักอาจจะดูปวดหัวซะมากกว่านะครับในช่วงณเวลาตรงนี้ หรือมันอาจจะแปลได้ว่านะครับ คุณกับคู่นั้นอยู่ห่างกันต้องแยกกันทำงานถึงจะดีนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันในลักษณะแบบนี้นะ ชาวตุลท่านไหนที่ร่างกายหรือว่าสุขภาพนั้นไม่ค่อยจะสู้แข็งแรงมากนักในช่วงที่ผ่านมา ก็จะกลับจะกลายเริ่มดีขึ้นนะครับด้วยอำนาจแห่งพระเสาร์ที่เป็นดาวพันธุเนี่ยกลับมาเป็นเกษตรอยู่ในบ้านในเรือนของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณมันดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละครับให้ดี ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อน อันนี้มาพยากรณ์แบบคร่าวๆให้ฟังกันเล่นๆก่อนจะเข้าดวงรายเดือนนะครับเป็นการพยากรณ์เฉพาะจุดของดาวพระเสาร์นะครับแค่จุดเดียว รายละเอียดดาวคู่สัมพันธ์ดาวกระทบ ยังไม่ลงรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวจุดนั้นเอาไปว่ากันในดวงรายเดือนนะครับของแต่ละเดือน อาจจะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเกิดตั้งรับของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นไปในลักษณะของรูปแบบนี้อย่างแน่นอนละครับแล้วก็อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนนะครับ รายละเอียดยิบย่อยแล้วก็เหตุการณ์ใน1เดือนนั้นจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับสำหรับ EP นี้ กระผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ